ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวได้ให้ท่านรักบ้าง รูปไม่สวย ไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนาง พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า ภูผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ้มแด เดียว ไรคู่เกี่ยว กอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลานลม ทนระทมระทมน้อยหน้า จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม นอนกลุ้มแด เดียว ไรคู่เกี่ยว กอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลานลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะครับเนาะ เป็นไงครับฟังเพลงไปแล้ว จบไปแล้ว ผมก็สังเกตอยู่มันเริ่มม่วนขึ้นเรื่อยๆ อืม ปัดโธ่ มันบ่ธรรมดา ครับมื้อนี้ผมก็อยู่กทม เหมือนเดิมครับ มากินข้าวอยู่เดอะมอลล์งามวงศ์วานเนาะ ก็คือว่าล่ะครับ กรุงเทพ ส่ำทางไปนา เที่ยวไปเที่ยวมา ก็มีธุระนะครับ เอาก็พูดตรงๆนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้ว ผมเคยบรรจุที่นี่นะครับ โรงเรียนประชานิเวศ สำนักงานเขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร บรรจุปีใดบ่ต้องถามหรอกครับ นะครับ ฉะนั้นยามกินข้าวลางเที่ยผมก็มาเนี่ยครับ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน มาแล้วก็คิดถึงอดีตเนาะ เดอะมอลล์งามวงศ์วานนั่นไม่ใช่เขตของกรุงเทพเด้อครับ เดอะมอลล์นี่เป็น อ่า เขตของนนทบุรีครับ จังหวัดนนทบุรี มันมีแบ่งกันแค่คลองเปรมประชากรเท่านั้นแหละ ลางคนอาจสิบ่ยังบ่ทันรู้เนาะครับเนาะ นะ ผู้ใดรู้แล้วก็แล้วไป คลองเปรมฝั่งทางพู้นก็ฝั่งทางจตุจักร บางเขน หลักสี่พวกเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเขตของกรุงเทพมหานครรับผิดชอบ แต่ว่าคันเลยคลองเปรมประชากรมาแถวแถวเดอะมอลล์งามวงศ์วาน บางลำพูพวกนี้ อ่า ก็ถือว่าเป็นเขตของนนทบุรีครับเนาะ ฉะนั้นสำหรับมื้อนี้ผมสิเว้าเรื่องหยังล่ะ เว้าพื้นเจ้าของนี่ล่ะ อืม เรื่องคนมักเมาเนาะ เออ เนาะ เป็นจั่งใดครับ ตลอดที่ผมอยู่ เอ่อ กรุงเทพนะครับ สี่ห้าปีที่แล้วก็ ก็มีหมู่หลายภาคครับ เอ่อ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ เกือบทุกภาคเด้อครับเด้อ ฉะนั้นเวลาวันหยุดผมสิบ่มักกลับบ้านดอกครับ อืม คนมักเที่ยวเว้าง่ายง่าย ไปเบิด ผู้ใดชวนไปนี่เป็นคนใจง่ายว่าจั่งซี้เถาะไป เออ ไปไกลที่สุดระยะทางที่ขับรถไปไกลที่สุดก็คือพู้นล่ะครับนราธิวาสไปมาแล้ว ว่าสิไปสุไหงโกลกบ่ทันไปถึงนราธิวาสครับขับรถพันกว่ากิโลก็ไปมาแล้วครับ เพราะว่าหมู่คนใต้ก็หลาย ล่อให้มันกินก้อยก็หลายคนแล้ว เนาะ แถวทุ่งสงแถว นราธิวาสปัตตานีอย่างงี้ ครับก็ได้ไปไหว้ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ก็ไปมาแล้วครับ แคล้วคลาดหลายเที่ยวตัวผม ครับเป็นหยังจึงว่ามักเมาอืมนะครับ เรียนจบใหม่ๆก็ ไปทำงานกับพี่สาวเกาะสมุยครับก็ใต้คือกันครับ ก็นั่งเรือจากดอนสักก็เรียก นั่งเรือเฟอร์รี่ จากดอนสัก จะข้ามไปเกาะสมุย มีทางข้ามทางเดียวเด้บ่มีสะพาน คือไปลาวเด้ครับ ฉะนั้นนะครับในเหตุการณ์นี้ที่เมานี่เมาเป็นตาย้าน เมาจนว่าผมบ่กล้า เมาอีกเทื่อที่สอง นะครับ ก็คือ ช่วงนั้นเป็นช่วงเอ่อพายุว่าง่าย เครื่องบินตกก็เห็นมาแล้วครับที่ออกข่าวดังๆช่วงพายุเอ่อเรือก็เบิ่งผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็ขึ้นเต็มก็คิดว่าพายุมันสิบ่แรงนะครับเนาะ ก็ไปได้ประมาณ อ่า บ่ถึงกิโลบ่ พายุก็มานะครับตีเรือตึ้มผมก็อยู่เทิงดาดฟ้าพู้นล่ะครับส่วนมากถ้าขึ้นเรือนี่ผมสิขึ้นดาดฟ้า เพราะว่ามัก เหลียวเบิ่งท้องฟ้าเหลียวเบิ่งพื้นน้ำจั่งซั้น อ๋อ ตีตึ้มตึ้มสองสามเที่ยเรือก็ไปบ่ได้ล่ะครับ นะสั่วสิเข้าฝั่งได้ก็บัดโธ่ อ่าเรือสู้กับคลื่นหลายเติบอยู่ครับคนเทิงเรือนี่ล่ะครับเมาเรือ เมานี่มันบ่คือเมาเหล้าเมารถเดะครับ เอ่อ เมารถนี่ก็ดมยาดมอ้วกออกก็แล้วเดะ อ่า เมารถนี่บ่ยาก แต่ว่านี่โธ่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาเมาหลับตาดมยา สิฮากก็ฮากบ่ออก มันก็เป็นอื้อลือในท้องล่ะครับเข็ดหลาย นะครับนอนเบิดมื้อล่ะครับมื้อนั้นกลับถึงที่พัก อันนี้คือเมาเรือ เมาหนักที่สุดในชีวิต แต่ว่าเมาเหล้านี่บ่เท่าใดครับ เมาเหล้านี่ก็ เอามาถอน ถอนแหน่ก็ฟื้นแล้ว อื้อ รึอ้วกออกจักหน่อยฟื้นแล้วอ่า ต่อได้อีกแล้วนะคันย่าง เข้าบ้านบ่ได้ก็ อืมมันถอยหลัง ห้าก้าวเดินหน้าสองก้าวก็ถอยหลังเข้าบ้านตั่วครับนั่นมันก็เรียบร้อย ถอยหลังเข้าก็ได้พักผ่อน แต่ที่เมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า การเมา เมาก๋วยเตี๋ยว หรือเมาเรือก็บ่รู้นะครับ วันนั้นเพื่อน อ่า ที่อยู่ด้วยกันก็ชวนไปเที่ยวบ้านนะครับ ภาคใต้อีสานไปมาเบิดแล้ว บัดนี้อยากไปแถวภาคกลางนี่หม้องใดบรรยากาศ นัดกันก็คือ อำเภอบางใหญ่ สิไปจั่งใดล่ะบางใหญ่บัดนี้ ก็ให้เจ้าของบ้านล่ะครับพาไปย้านบ่ถูก ก็นัดกันเสาร์อาทิตย์นะ ก็เจอกันที่ท่าน้ำนนท์นั่นล่ะ ก็เจอกันกินข้าวอยู่ตลาดท่าน้ำนนท์เรียบร้อย ข้าวเช้าก็สิข้ามไปล่ะครับบัดนี้ ข้ามเรือที่ท่าน้ำนนท์เพื่อข้ามไปที่บางใหญ่ บางใหญ่เป็นอำเภอบางใหญ่เดะ แต่ว่าบ้านหมอนี่บัดอยู่อำเภอบางใหญ่อยู่ แต่ว่ามันอยู่ริมคลองบัดนี้ อือ ก็ต้องนั่งเรืออีกนะ นั่งเรือจากนี่แหละท่าเรือคลองบางใหญ่เนี่ยไป อ่า ไปฮอดหน้าบ้านแกก็โทรให้ญาติน้องชายอิหยังก็เอาเรือมารับ อ่า คล้ายคล้ายกับเป็นปากซอยล่ะครับ ตรงหน้าบ้านผู้ใดเฮ็ดไว้ก็เป็นศาลาริมน้ำที่เขาเอิ้น ก็รออยู่หั้นล่ะครับ อ่า เห็นเรือมาก็จอดหั้นตรงนี้เด้อ ก็คือในสภาพรถโดยสารนะครับ เนาะ แต่นี่มันใช้เรือแทน ก็เข้าไปครับ เอ่อ เข้าไปก็ โอ้ย บรรยากาศสุดยอดครับ อ่า หลังบ้านปลูกทุเรียนปลูกต้นมะพร้าวมีแต่น้ำล้อม ล้อมรอบเนาะ ยามมื้อแลงมาก็ปาร์ตีกันนิดหน่อยนะครับ มันจะมีคล้ายคล้ายกับเป็นชานยื่นออกมาตรงริมน้ำ มันอยู่ในน้ำอยู่แล้วครับ ก็ดื่มกันนิดหน่อยนะ ดื่มแล้วก็คันผู้ใดเมาหัวสุบลงน้ำผมว่าบ่รอดครับเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามาบัดสิสายสายครับบัดนี้ อ่า พากันหิวข้าว เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อน ครับ ก็ตามนั้นล่ะครับ ก็นั่งเรือไป เอ่อ สี่ห้าคนที่มานำกันก็ ผมก็งึดอยู่ ผ่านมาตั้งหลายหม้องมันบ่เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวจักหม้อง ร้านขายของก็บ่มี ไปถึงแล้วก็ระวังอ๋อทันที เรือก็เรือนี่ล่ะครับ เรือขายก๋วยเตี๋ยวก็คล้ายคล้ายกับเรือหางยาวนี่ครับ ก็ทอดสมออยู่ริมแม่น้ำ ก็โยกไปโยกมาจั่งซั้นล่ะครับ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวถ้วยเครื่องปรุงอิหยังก็อยู่ในหั้นเบิด ก็ให้พี่น้องนึกภาพเบิ่งเอาครับ ทีแรกก็สิสั่งอยู่แหล้วสองถ้วย ก๋วยเตี๋ยวแห้งหนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งถ้วย บัดนี้มันบ่เป็นจั่งซั้นติล่ะเห็นน่ะ สั่วสิหยิบยื่นให้กันแต่ละถ้วยนี่ ปัดโธ่ เอ่อ กำลังยื่นให้อยู่ คลื่นก็มาซัดเรือก็โคงมาอีกก็หยดมาอีก อือ กินเบิดถ้วยหนึ่งผมว่าเป็นชั่วโมงครับ สั่วสิปรุง สั่วสิหยุด สิเข้าปาก ถ้าคลื่นมาก็หยุดไว้ อ่า จนว่ากินจนได้เบิดถ้วยหนึ่งครับ อย่างแสนสาหัส ผู้อื่นก็อิ่มแล้วก็พากันกลับบ้านเท่านั้นตั่วบัดนี้ อ่า อันนี้คือการเมาครับ เมาเรือรึเมาก๋วยเตี๋ยวก็ลองพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ฉะนั้นก็ถ้าผู้ใดบ่เคยมากินก๋วยเตี๋ยวเรือแท้แท้นี่ ก็มีให้เห็นอยู่ครับ ที่คลองบางใหญ่ พี่น้องคือสิพอมองเห็นภาพเนาะครับเนาะ คนกินก๋วยเตี๋ยวถือถ้วยก๋วยเตี๋ยวร้อนร้อน นั่งอยู่เทิงเรือหางยาวก็คิดเบิ่งเอานะ ขนาดบ่มีถ้วยก๋วยเตี๋ยวก็จับขอบเรืออยู่ย้านมันหล่นลงไป ใครที่อยู่แถวแถวบางใหญ่นี่ มีเงินเป็นแสนเป็นล้านอยากซื้อรถใหม่โก้โก้ก็ไม่มีสิทธิ์ครับ เพราะอิหยัง พื้นที่รอบรอบบ้านท่านนั้นเต็มไปด้วยน้ำ ก็แม่น้ำเจ้าพระยานี่ล่ะครับ สำหรับคลิปนี้บ่รู้ว่าเมาเรือรึเมาอิหยังก็บ่รู้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สบายดี